เหรียญ Altcoin ตกต่ำอย่างหนัก ข้อมูลล่าสุดจาก Arkham เผยว่าเกิดการขาดทุนในตลาด Altcoin ที่มากกว่าที่คิดไว้มีเหรียญคริปโตมากกว่า 300 ตัวที่ตกราคาเกิน 60%ในปีที่ผ่านมารวมถึงเหรียญชื่อดังเช่น WIF WIF และ Shiba Inu SHIB ที่ราคาดิ่งลงระหว่าง 30%ถึง 60%ดัชนี Altcoin Season ASI ก็ไม่หลบพ้นการร่วงลงอย่างหนักในช่วงครึ่งแรกของปี 2568 จากระดับเกือบ 90 ดิ่ง ลงไปต่ำสุดประมาณ 10 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำไรจากตลาดคริปโตในปี 2567 ที่เกิดขึ้นจากกระแสการเลือกตั้งสหรัฐถูกลบล้างออกไปจนเกือบหมดสิ้น แม้ว่าตลาดคริปโตจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงไตรมาสที่ 2 และ 3 ของปี 2568 แต่เหตุการณ์ Black Friday ในเดือน 10 และความขัดแย้งด้านภาษีระหว่างสหรัฐ จีนกลับทำให้ความเชื่อมั่นลดลงอย่างหนัก ทำให้ดัชนี Altcoin Season ฉุดลงสู่ระดับที่เป็นกลาง ขณะที่ Bitcoin ยังครองตลาดอยู่ที่ประมาณ 60%ทำให้ Altcoin มีโอกาสในการเติบโตคำถามสำคัญที่อยู่ใจกลางคือ กระแส ETF จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเก็งกำไรในกลุ่ม Altcoin ได้หรือไม่เช่น Solana SOL และ XRP แม้ว่ากองทุน Solana ETF ของ Bitwise จะสร้างสถิติเงินไหลเข้าสูงสุด ในการเปิดตัวแต่ราคา SOL ก็ยังทำได้แค่สะสมกำลังอยู่ระหว่าง 180 200 ไม่ได้พุ่งทะยานตามกระแสเงินไหลเข้าซึ่งแสดงให้เห็นว่ากระแส ETF ยังไม่สามารถผลักดันราคาได้ในทันที สำหรับ XRP ก็ยังดิ้นรนอยู่ต่ำกว่า 2.7 ดอลลาร์ก่อนการอนุมัติ ETF ระลอกใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากระแส ETF ยังไม่สามารถผลักดันราคาได้ในทันที นอกจากกลุ่มที่มีความหวังเรื่อง ETF ยังมี Altcoin ตัวอื่นๆ ที่น่าจับตาเช่น Chainlink LINK และ Artificial Superintelligence Alliance FET ทั้งสองเหรียญนี้มีการสะสมครั้งใหญ่ หรือมีการไหลออกของเหรียญจาก Binance อย่างมีนัยสำคัญตามข้อมูลจาก CryptoQuant ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าอาจมีการเคลื่อนย้ายเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเงินส่วนตัวเพื่อการถือครองระยะยาว แต่เมื่อเราเห็นภาพรวมของตลาด Altcoin ที่ตกต่ำอย่างหนัก และการขาดทุนในตลาดนี้ก็ต้องมีคำถามที่ขึ้นมาเกี่ยวกับว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือไม่ถ้าตลาด Altcoin ยังคงตกต่ำอยู่และความเชื่อมั่นในตลาดนี้ยังต่ำลงการเก็งกำไรจาก Altcoin จะยังคงมีความเป็นไปได้หรือไม่ ความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตจะกลับมาได้หรือไม่ และกระแส ETF จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเก็งกำไรใน Altcoin ได้หรือไม่ คำตอบสำหรับคำถามนี้อาจจะไม่มีในขณะนี้แต่เราก็สามารถพูดถึงความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้ได้กว่า มองเป็นไปได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin อาจจะยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ความเป็นไปไม่ได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเป็นผลตามที่คาดหวังความเป็นไปไม่ได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงมากกว่าความสำเร็จและความเป็นไปไม่ได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเป็นผลตามที่คาดหวังในทุกครั้งการเก็งกำไรจาก Altcoin อาจจะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงและความสำเร็จที่ต่างกันไปตามตลาดและเหรียญต่างๆซึ่งทำให้การเก็งกำไรจาก Altcoin มีความยากลำบากมากขึ้น และนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องพิจารณาความเป็นไปได้ และความเป็นไปไม่ได้ของการเก็งกำไรจาก Altcoin คืออะไร ความเป็นไปได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยง และความสำเร็จที่ต่างกันไปตามตลาดและเหรียญต่างๆ คืออะไร ความเป็นไปไม่ได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงมากกว่าความสำเร็จคืออะไร ความเป็นไปไม่ได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเป็นผลตามที่คาดหวังในทุกครั้งคืออะไร คำตอบสำหรับคำถามนี้อาจจะไม่มีในขณะนี้แต่เราก็สามารถพูดถึงความเป็นไปได้และคอว หามเป็นไปไม่ได้ได้การเก็งกำไรจาก Altcoin อาจจะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยง และความสำเร็จที่ต่างกันไปตามตลาดและเหรียญต่างๆ ซึ่งทำให้การเก็งกำไรจาก Altcoin มีความยากลำบากมากขึ้น และนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องพิจารณาความเป็นไปได้ และความเป็นไปไม่ได้ของการเก็งกำไรจาก Altcoin คืออะไร ความเป็นไปได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยง และความสำเร็จที่ต่างกันไปตามตลาดและเหรียญต่างๆ คืออะไร ความเป็นไปไม่ได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงมากกว่าความสำเร็จคืออะไร ความเป็นไปไม่ได้ว่าการเก็งกำไรจาก Altcoin จะเป็นเรื่องที่มีความเป็นผลตามที่คาดหวังในทุกครั้งคืออะไร คำตอบสำหรับคำถามนี้อาจจะไม่มีในขณะนี้แต่เราก็สามารถพูดถึงความเป็นไปได้และ ความเป็นไปไม่ได้ได้การเก็งกำไรจาก Altcoin อาจจะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยง และความสำเร็จที่ต่างกันไปตามตลาดและเหรียญต่างๆ ซึ่งทำให้การเก็งกำไรจาก Altcoin มีความยากลำบากมากขึ้น